บิลเมื่อวานฉันจ่ายไปเจ็ดพันสอง หารกันก็คนละพันสี่สี่สิบนะ สุขสันต์วันเกิดนะหวาน
ขอบคุณนะหมวย
เปิดดูสิ
หมวย กระเป๋าใบตั้งหลายพันแกซื้อให้ฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ขอบขอบคุณมากเลยนะ
เออ เสาร์ที่จะถึงนี้ วันเกิดฉันน่ะไปปาร์ตี้กัน ทุกคนเลย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไปไป เออ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะว่างไปหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะต้น
หมวยหมวย เลี้ยงปะ
ใช่ วันเกิดฉันทั้งที ฉันก็ต้องเลี้ยงสิ เจอกันที่เดิมนะ
โอเคเลยโอ้ยขอบคุณมากเลยนะ สุขสันต์วันเกิดนะหมวย
ขอบคุณนะหวาน หวานแกไม่ลืมของขวัญวันเกิดฉันใช่ไหม
ฉันจะลืมได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ขอบคุณมากเลยนะ มานั่งนั่งอยากกินอะไรสั่งเลย
มีความสุขมากๆนะแก
สุขสันต์วันเกิดนะหมวย
ขอบคุณมากนะต้น นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
มาดิ อ่ะ นี่ของขวัญ
ขอบคุณมากเลยนะ นั่งเลย
ได้เลย เต็มโต๊ะเลยว่า เอา นี่ก็ได้เหล้าก็ได้
หมวย Happy Birthday นะ
แล้วไหนของขวัญฉันล่ะ
อ๋อ ฉันลืมไว้ในรถอ่ะ ไปเอาก่อนนะ
ได้สิ
เฮ้ยหมวย สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
เออเราหาซื้อของขวัญให้ไม่ทันน่ะ เราให้วันพรุ่งนี้ได้ปะ
อืมอืมพรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกัน
ได้ได้
อ่ะแก
ขอบคุณมากเลยนะ กินเต็มที่เลยนะ มื้อนี้ฉันเลี้ยง
เฮ้ย
เฮ้ย
หาเรื่องว่า
เออถ่ายรูปกันหน่อยไหม เอาสิเอาสิเออ
เออ ได้ได้ได้
โห นี่ MacBook เลยเหรอ อะไรกัน ฉันซื้อกระเป๋าให้ต้องแพง แต่ซื้อกระเป๋าราคาถูกๆมาให้ฉันเนี่ยนะ โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ซื้อตุ๊กตามาให้ฉันเห็นฉันเป็นเด็กหรือไง อย่างนี้ฉันก็ขาดทุนนะดิ เสียไปตั้งเยอะ ไหนเก่งของขวัญฉันล่ะ
นี่ เลยแกะเลย
แก้วน้ำ
เราเห็นหมวยชอบซื้อน้ำมาดื่มบ่อยๆนะก็เลยซื้อแก้วน้ำมาให้
บินเมื่อวานฉันจ่ายไปเจ็ดพันสอง หารกันก็คนละพันสี่สี่สิบนะ
หมวย ไหนบอกว่าจะเลี้ยงไง
ถ้าฉันเลี้ยงก็ขาดทุนนะสิ ดูของขวัญที่ได้แต่ละชิ้น เออ หวาน กระเป๋าที่ฉันให้แกฉันขอคืนด้วยนะ
แต่แกซื้อเป็นของขวัญวันเกิดฉันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ ฉันคิดว่าจะได้กระเป๋าแพงๆจากแก ที่ไหนได้
หมวยฉันก็ให้ได้เท่าที่ฉันมีนั่นแหละ
หมวยแกทำแบบเนี้ยมันเกินไปปะ ทำงี้นะไม่ให้ยังจะดีกว่าซะอีก
หมวย เธอจะทำทุกอย่างเพื่อหวังผลตอบแทนแบบนี้ไม่ได้ ถ้าอยากได้กำไรก็ไปลงทุนนู่นไม่ใช่มาทำกับเพื่อนแบบนี้ ถึงเธอจะบอกว่าไม่เลี้ยง ฉันก็จะไป
หมวย ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้อะ
เงินน่ะ เดี๋ยวฉันโอนคืนให้ จะได้จบจบไป แต่ทีหลังนะ ไม่ต้องมาชวนผู้ฉันอีก
จะโอนก็รีบโอนคืนมาเลยนะ